กำลังย้ายรังครับ เข้ารังเข้าขวดล่อ วันนี้วันลอยกระทง ปี63นะครับ ตัวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ใช้ขวดน้ำ นะครับ แบบนี้ ทาพีโรโมนข้างใน เนี่ยครับ ตัวก็ใช้ได้อยู่ ย้ายวันนี้ วันลอยกระทงเลย นะครับมาให้ดูรังที่ไอ้ขวดที่ก็อยู่ก่อนหน้านี้ มันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เห็นไหมเอ่ย กล้องมันไม่ค่อยโฟกัส นะครับ ไม่รบกวนกันแล้วนะครับ พอดีมันถ่ายได้ยากนิดนึงเพราะต้องปีนบันไดขึ้นมา อันนี้มันล่อที่หลังคาโรงรถนะครับ ครับผมมองเห็นนะครับ เนี่ยครับ